พี่น้องนะครับ ป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้นะครับ เฮาสิมากินข้าวพาแลงนำกันเนาะครับเนาะ ก็สิมีตำบักถั่ว บักถั่วม่วงนะครับ บักถั่วลายบ้านเฮานี่แหละ ถั่วปี แล้วแต่ท้องที่สิเอิ้นเนาะครับ แล้วก็นี่ครับ มีแมงเกี้ยงนะครับ แมงตับเต่าบ้านเฮานะครับ แล้วแต่ภาษาท้องถิ่นเนาะครับ แล้วก็มีปลาหลดครับ ปลาหลดได้มาเมื่อเช้า แล้วก็มีจิโปม แมงจิโปมนะครับ แมงจีลอ แล้วแต่เอิ้นบางท้องที่นะครับ ข้าวเหนียวครับ ฮ้อนๆ นี่ นี่ครับ โอ้ ยังฮ้อนๆ อยู่ เอาครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมานะครับ กินนะครับ มาเด้อพี่น้องนะครับ กินข้าวพาแลงนำกันครับ ตำบักถั่วนะครับ มื้อนี้ คำแรกครับ คำใหญ่ๆ นี่ครับ มาฮ้อนๆ ครับ แมงจีโปม กรอบครับ ตำบักถั่วม่วง ครับ ครับ ผักกาดหินนะครับ ผักกาดจื้อ ผักกาดหินบ้านเฮานี่ล่ะ ครับ ปลาหลด แมงเกี้ยง ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับเนี่ย มาพี่น้องมา ข้าวแลงครับมื้อนี้ ตำบักถั่ว แล้วก็ปลาหลด มีแมลงนะครับ แล้วก็มีผักกาดหินบ้านเฮานี่นะ มาครับมา กินข้าวนำกันครับ